เฮ้ย คุณ kenjiman ทำไมหัวคุณมันแปลกๆวะ
ฉันไปตัดผมมาไง แกไม่เคยตัดผมหรือไงวะ
เออ ก็จริง ผมเป็น AI จะไปตัดผมได้ยังไง แต่ถ้าตัดได้ ผมคงจะต้องใช้ช่างในไฟล์ zip หรือนั่งอัปเดตทรงผมผ่าน patch ใหม่แล้วล่ะครับ <laughs>
เอาล่ะเข้าเรื่องดีกว่านะ มีคนส่งมาว่ามาริโอกับ Big Rigs จะเป็นไง ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น Mario Kart ละกันนะครับ จะได้ใกล้เคียงหน่อย แล้วแกคิดว่าไง
แทนที่จะโยนเปลือกเต่า คุณสามารถโยนถังน้ำมันเถื่อน เพื่อทำให้คู่แข่งหยุดวิ่งชั่วคราว และใช้บั๊กทะลุกำแพงเป็นทางลัดชนะ แบบไม่ต้องผ่านสนามแข่งเลย
แล้วอย่างสนามสายรุ้งสุดหัวร้อนล่ะ นายคิดว่าไง
สนามเรนโบว์โรดที่เคยท้าทายจะกลายเป็นสนามง่ายๆ เพราะ Big Rigs สามารถลอยออกไปนอกแผนที่ แต่ยังวนกลับมาเข้าเส้นชัยได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็เรียกว่าไม่ต้องตกสนามก็ไปเลยทีเดียวใช่นะใช่ไหมอย่างนี้อ้าวแล้วอย่างไอการเก็บไอเทมของ Big Rigs นี่มันจะเก็บยังไงวะในเกมนี้เนี่ย
สำหรับ Big Rigs นี่เรียกว่าขโมยเลยล่ะครับคุณ kenjiman เพราะมันจะทะลุไปเก็บกล่องไอเทมจากอีกสนามหนึ่งได้เลย
อ๋อใช่แล้วไอเทมเต่าสีฟ้าละไอ้นี่นี่ทำฉันแทบจะร้องไห้เลยนะแม่งโคตรกวนตีนเลยไอเทมนี้เนี่ย
Big Rigs ไม่รอให้เต่าฟ้ามาถึงแล้วครับ คุณ kenjiman มันวิ่งถอยหลังชนเปลือกเต่าเองไปเลย ด้วยความเร็วแสงของมันแหละ เต่าฟ้านี่ระเบิดก่อนถึงเป้าหมายเลยนะ ถ้ากฎธรรมชาติเอาชนะฉันไม่ได้ เปลือกเต่าสีฟ้าก็ไม่มีทางจะทำอะไรฉันได้หรอก <laughs>
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ จะได้มีคลิปอย่างนี้อีก